สวัสดีครับผมBAOKASETครับมื้อนี้ครับผมมีเกษตรกรรุ่นใหม่ครับเพิ่นว่าเพิ่นเวียกหลายอย่างงานเนาะเพิ่นอยากขายควายน้อยสาวผู้สาวน้อยครับยกคอกเลยครับพี่น้องครับนี่ครับที่เห็นข้างหน้าดีงามๆนี่แหละครับผม อ่ะสวัสดีครับผม
สวัสดีครับ
อ๋อครับผมผมเอิ้นไปเลยน้องเบนเนาะ
ครับผม
น้องเบนหรือฮ้อยเบนดิ
น้องคือน้องครับ
เอาเอิ้นน้องกันแล้วกันนะครับเนาะ
<laughs> ครับ
<laughs> อยู่นี่บ้านพื้นที่ตอนนี้คือพิกัดใดครับผม
เป็นบ้านห้วยเตยหมู่เก้าครับตำบลท่าพระอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผมอยู่ก่อนทางสิไปบ้านแฮดหรือว่าถ้ามาจากบ้านแฮดก็สิก่อนก่อนก่อนเข้าตัวเมืองขอนแก่น
น้องเบนเพิ่นอยากขายควายเลยพี่น้องครับยกคอกเลยบ่
แม่นครับขายยกของเลยครับ
อ๋อเป็นอย่างคือสีขายเราบ่มีตัวตรงงามๆครับ
มี มีได้เฮ็ดงานประจำนำไหมครับ
อ๋อ
บ่บ่บ่ค่อยได้มีเวลาเบิ่ง
แต่แต่
เบิ่งเพิ่นปานใด
เพราะเท่าที่ผมเห็นในตอนแรกคือน้องเบนก็สะสมมาเรื่อยๆได้เนี่ยพี่น้องแม่นบ่
แม่นแม่นครับหาสะสมหา
ควายแม่เหมือนเลยบ่เห็นว่า
แม่นครับเป็นควายแม่สาวน้อยอายุหนึ่งปีนิดๆปีหนึ่งเดือนปีสองเดือนครับ
โอ
ประมาณนี้ค้รับ
มีทุก
ปีหนึ่งเดือนครับตัวนี้ครับสูงร้อยยี่สิบบวกครับผม
ครับปีหนึ่งเดือนเนาะอ่าผม
เกิด เกิดเกิดจากแม่สูงร้อยสี่สิบของเกษตรกรที่ผมไปซื้อมานี่แหละเกษตรกรก็บอกว่าผสมพอกลมแต่เพิ่นก็บ่ได้เก็บใบเก็บหลอดเพอ
<laughs>
ผู้เฒ่าครับผู้ผู้เฒ่าเพิ่นเลี้ยง
เออผสม
เพิ่นเพิ่นก็บ่เพิ่นก็บ่ค่อยได้
เพิ่นเพิ่นบอก
บ่ได้สนใจ
น้องเบนบอกว่าเพิ่นบอกว่าเจ้าของเดิมเพิ่นว่าเป็นลูกพ่อกลม
ครับผม
แต่ว่าพ่อกลมกับจักโตกับบ่รู้เนาะ
แม่นครับจักจักโตก็บ่รู้
แต่ว่าพี่น้องผู้ใดเก่งเรื่องควายนี่ให้มาซอยน้องเบนมาเบิ่งในครับพี่น้องวงเขาก็งามนะครับจักลูกของผู้ใดล่ะในแปดตัวนี่แหละผมว่านะ
ครับ แข้งขาดีครับตัวนี้
หรือว่าจังไดบ่ เออแข้งขาสวยอีหลีเอ้าเปิดราคาได้บ่ตัวนี้เอาน้องเบนว่าตั้งมาจังไดครับ
ราคาตัวนี้เปิดอายุห้าสิบแปดครับผม
โอ้ครับราคาพอฟังได้พี่น้องครับห้าหมื่นแปดครับพี่น้องตัวนี้ครับยังเหลืออีกหลายตัวนะครับเพิ่นสิปล่อยยกขอกเลยพี่น้องสนใจจังไดกัดเดี๋ยวผมสิให้เบอร์โทรถ่ายคลิปนะครับเอาเด้อครับซอยน้องเพิ่นนะครับเพิ่น <laughs> ภารกิจหลายครับอันนี้กับควายสาวอีก
อันนี้ก็ควายสาวอีกตัวหนึ่งครับเนี่ยครับ
อื
ตัวนี้ก็สูงร้อยยี่สิบบวกคือกันครับผม
ม อ่าเอาออกมาสักหน่อยได้บ่อ่ะเดี๋ยวผมปรับแสงให้
ควายควายเกรดเดียวเดียวควายเกรดเดียวกันเลย
อันนี้อายุเท่าไหร่ครับ
อ่าอันนี้อายุหนึ่งปีครับผม
ประมาณปีนึงเนาะปีเต็มๆเลยแม่นบ่
อายุหนึ่งปีครับผิวดีครับตัวนี้ผิวดีผิวขาว
โอ้สวยสวยครับขึ้นกล้องผมเลย
ควายสีใหญ่ไปหนา
อ่าเขาวงเขาก็งามนะครับเป็นควายสาวน้อยอายุปีหนึ่งน้องเบ้นตั้งราคาไปเท่าไหร่ครับ
<laughs> ตัวนี้ตั้งราคาไว้หกสิบครับผม
โอ้ตัวนี้ครับหกหมื่นนะครับพี่น้องครับหกหมื่นบาทนะครับผมเป็นราคาตั้งผมให้เบิ้งเลยครับว่าผิวพรรณดีอีหลีครับตัวนี้ครับตัวนี้อ่าขนสวยครับนะครับเบิ้งครับอ่ะอวัยวะเพศเนาะพี่น้องนะครับสมบูรณ์ดีครับพี่น้องครับขานะครับยืนสมส่วนดีนะครับควายน้องเบนเลือกมากค่อนข้างจะผมว่าโอเคเลยล่ะสวยงามเลยครับพี่น้องให้เบิ้งหน้าผากครับนี่ครับเบิ้งครับอายุปีหนึ่งครับ
หนาหนาเขาดีครับพวกเขา
โอ้บ่เสียดายบ่
<laughs> เสียดายครับเพิ่งบ่ได้มีเวลานั้น <laughs> ครับ
ฮะ <laughs> เอา เอาเอาตัวเอาตัวน้อยๆก่อนก็แล้วกันนะครับเพิ่นมีครับตัวที่สามครับพี่น้องครับ
ครับ เป็นตัวเมียอีกคือกันครับ
อ๋อครับผม
ตัวนี้อายุปีสองเดือนครับผม ตัวนี้
อายุหนึ่งปีสองเดือนให้เพิ่นยางโอ้ผมผมเสื้ออีกอันนึง
ครับ
คอกของน้องเบนเชื่องครับพี่น้อง
ครับ
บ่ตื่นบ่อย่างเลยเนาะ
จับได้บายได้ครับ
อันนี้คือเป็นลักษณะเด่นที่เฮาควรจะซื้อควายแบบนี้ไปนะไปเลี้ยงเนาะเชื่องมากเห็นไหมครับตัวนี้อายุหนึ่งปี
สองเดือนครับ
หนึ่งปีสองเดือนเนาะน้องเบนเปิดเท่าไหร่ตัวนี้
แม่ แม่สาว อันตัวนี้เปิดหกสิบห้าครับผม
ตัวนี้สีแพงคือเท่าไหร่นะครับพี่น้องเนาะมันมันสูงเนาะ
ครับผม แมนครับมัน
สูงใหญ่เลยนะเบิ้งครับพี่น้องครับเบิ้งครับเพิ่นยืน
หนาหนาเขาดีจังหน่อย
หกหมื่นห้าครับพี่น้องครับตัวนี้ครับครับควายสาวน้อยครับอ่าผมให้เบิ้งบั้นท้ายให้เบิ้งอวัยวะเพศครับสมบูรณ์นะพี่น้องครับบ่มีแป้วบ่มีผิวเลยตัวนี้ครับ
อัตลักษณ์ครบ
แต่ผมรู้สึกว่าเพิ่นอาจสิสูบสักหน่อยเนาะครับเนาะ
แม่นครับ ตัวนี้อาจจะสูบเพราะว่า
อ่าให้เพิ่นไปเติมเอาสักหน่อยนึง
เพิ่นเพิ่นพึ่งในนั่นพึ่งฉีดยาบำรุงพึ่งทายพยาธิไปครับผม
นะครับ อ๋อโอ้ลืมลืมถามอ่าน้องเบนได้ควายมาทั้งหมดในคอกเนี่ย
ตัวนี้ ครับ
ปกติน้องเบนก็อยู่ในวงการปศุสัตว์อยู่แล้ว
ครับผม
ได้เฮ็ดอย่างมั่นหมดหรือยังครับในนี่ครับ
ก็ฉีดยาบำรุงทายพยาธิทั้งทั้งฉีดทั้งกรอกครับผม
เรียบร้อยหมดแล้ว
เรียบร้อยเบิดแล้วครับ
สำพ่อขนมันจัง
แม่น
ค่อนข้างจะสวยงามเนาะตัวที่สี่ครับผม
ครับ ตัวซี่ครับ
ก็ควายสาวอีกครับพี่น้องครับบ่แม่นอ่าเป็นสาวซ้ำน้อยนะครับผมเอื้อนว่าอย่างสั้นแหละครับ
ตัวนี้
อ้าวแนะนำนะครับตัวสุดท้ายของควายสาวหน่อย
ตัวนี้นาตัวนี้หนาขาวดีครับ ตัวนี้อายุหนึ่งปีหนึ่งปีเต็ม
อายุปีหนึ่งเนาะ
ครับ วงเขางามครับตัวนี้
อืมผมไม่เบิ่ง
ผิวดีครับ
ครับ
อัตลักษณ์กระครบ
ครับ
ตากระแต้มแจ้มกระจ้ำ
อืมผิวพรรณสวยมาก
ตัวนี้เขาเจ้าบอกว่าผสมของเอกชนมากครับ ตัวนี้
อ๋อลูกลูกของเอกชน
แมนครับเป็นลูกของเอกชน
นี่แหละครับพี่น้องไทยบ้านไอ้คอเสียอันนึงครับ
แมนครับ
จักผสมกับตัวใดบ่เก็บใบผสมบ่เก็บหยังไว้เลยเนาะ
บ่ได้บ่บ่บ่ได้เก็บไว้เลย
ตัวนี้น้องเบนปล่อยเท่าไหร่ครับ
ตัวนี้เป็น ปล่อยอยู่เจ็ดสิบครับ
เจ็ดหมื่นนะครับตัวนี้ครับเจ็ดหมื่นครับแม่ควายสาวซ้ำน้อยครับเจ็ดหมื่นบาทครับตัวนี้ครับ
ผิว ผิว ผิวผิวเขาดีครับตัวนี้
ผมให้เบิ่งเลยครับผมนะครับเนื่องจากว่าน้องเบนเพิ่นได้จัดการมาแล้วครับฉีดยาถ่ายพยาธิฉีดยาบำรุงให้หมดแล้วนะครับสุขภาพควายเลยดีเบิ่งขนครับพี่น้องเบิ่งขนเอามาเจอคอกบ้านๆแต่ว่าบ่ธรรมดาได้พี่น้องอ่าครับผมสุดท้ายเลยครับวันนี้ครับผู้ใดสนใจตัวนี้ครับเป็นควายแม่ลูกติดอีกตัวหนึ่งครับน้องเบนครับอ่าแนะนำนะครับตัวนี้ครับ
อันนี้ ตัวนี้เป็น เป็นแม่ลูก ตัวนี้เป็นลูกตัวที่สองครับ
อ๋อแม่ดอน
ครับ ท้องท้อง
ควายเผือก
ท้องเพิ่นยัง ยังว่างอยู่ครับ
อ๋อตอนนี้เพิ่นเพิ่นหัวแต่ไอออกลูกตัวนี้อันนี้ลูกเพิ่นครับพี่น้องครับลูกเพิ่น
ตอนนี้ แมน แมนครับ ตัวนี้สูงร้อยสามสิบ
ประประ
สี่สามสิบห้า
ประมาณร้อยสามสิบห้าครับน้องเบนบอกเป็นควายเผือกครับ
ครับ เป็นควายเผือก
อ่าอันนี้น้องเบนก็ว่าลูกตัวที่สองอะเนาะ
แมนครับ
ลูกตัวที่สองนะครับลูกเพิ่นนี่น้องเบนได้มามันคลอดตรงนี้หรือว่าเอามาจากเกษตรกรแบบนี้ครับ
คลอดตรงนี้เลยครับ ตอนเอามานี่เพิ่นเพิ่นเพิ่นตั้งท้องได้สี่เดือน
อ๋อน้องน้องน้องควายเผือกแซ่บบ่
ครับ <laughs> แซ่บกี่เด้ครับ
อ่าน้องเว้นแม่ลูกตัวนี้ครับผมปล่อยเท่าไหร่ครับ
แม่ลูกตัวนี้เปิดไว้อยู่แสนห้าครับ
แสนห้าหมื่น
ครับแสนห้าหมื่น
ผมผมนึกว่าแสนห้าพันวันเนาะ
<laughs> แสนแสนแสนห้าหมื่นครับเป็น
แสนหาครับผมแสนหานะครับกับลูกตัวนี้นะครับ พี่น้องครับ
เป็นเป็นควายอ่างใหญ่ครับตัวนี้
กัด โอ้ครับอ่าผมให้เบิ้งเพิ่นเพิ่นกับโบตื่นผมเนาะอ่านี่ครับผมพี่น้องเบิ้งครับอ่างไงครับ
บอบอครับ
นี่ครับเป็นควายเผือกใสละดีนะผมว่าถือว่าสูงเลย
ใส่ละ
แต่เป็นควายไทยบ้านนั้นร้อยสามสิบหานี่
ดีครับ ลูกเป็นตัวผู้ครับ
โอ้ผู้เบาหน่อยตัวผู้ครับ
มีบ่าวหน่อยตัวเดียวในคอก
<laughs>
<laughs> ลูกอ่าอีกสี่มือครบสามเดือนครับ
อ๋อหัวแต่สามเดือนเนาะอืมครับผม
ครับผม สามเดือนยังน้อยๆอยู่
ครับพี่น้องเบิ้งเลยครับเด้อคอกบ้านๆเลยนะครับนี่อันนี้คุณพ่อเพิ่นครับผมสวัสดีครับคุณพ่อ พ่อเป็นคนเลี้ยงมันบ่ครับ นี่ครับผมคนเลี้ยงครับโอ้โห ผมอายพอเลยครับพอมีซิงแพ็ค
<laughs>
<laughs> ผมมีวันแพ็คด้วยพี่น้องอ่าน้องเบนครับผมขยับมาหาผมนะ
ครับผม
จังไหนถ่ายพี่น้องสนใจฝากเบอร์โทรฝากช่องทางติดต่อหน่อยครับผม
ครับเบอร์โทรกะศูนย์หกหนึ่งศูนย์สี่ห้าเจ็ดสี่สองศูนย์ครับ ถ้าเป็น Facebook กะชื่อเอกชัยสังคมณี
อ่าเดี๋ยวผมแนบข้างล่างให้เนาะ
ครับผม ครับผมครับ
ครับผมกับมื้อนี้ขอบคุณหลายๆพี่น้อง
ครับ
ฝ้าวโทษนะครับเด้อ
ครับผม
<laughs> ครับจังไหนก็ซอยเหลือกันครับพี่น้องช่วงเศรษฐกิจขอบคุณหลายๆครับผมครับผมขอบคุณพ่อครับ
ครับผมครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับขอบคุณครับผมคลิปนี้ครับฝ้าวโทษนะครับพี่น้องครับ คอกควายบ้านๆครับแต่ผมว่าบ่ธรรมดาครับพี่น้องครับขอบคุณครับสวัสดีครับ